ดูอะไร
ซา ซาคีปตายเวนเทปครับ
เขาทำอะไรอ่ะ เขาทำอะไรกับ Siren Head
ปลาฉลามซาเล็กไง
เขาสร้างเหรอเขาปั้นหรือว่าเขาสร้างหรือมันเกิดขึ้นเองหรือยังไง
เขา ซ่า
เขาสร้างด้วยอะไรครับ
กินน้ำมัน
สร้างด้วยดินน้ำมันครับแล้วทำไมอาลีต้องดูทุกวันเนี่ยครับ
ต้องดู
ทำไมต้องดูทุกวันนะครับทำไมต้องดูบ่อยๆด้วย
แล้ว ก็ต้องดูไง
ก็ไม่ต้องดูไม่ได้เหรอ
ใช่
เขาบอกว่าเด็กดู ทุกวันมันติดนะมัน ไม่มีสมาธินะเด็กอ่ะ อาลีเป็นเด็กหรือยังล่ะหรือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เป็นเด็กแล้ว
เป็นเด็กแล้วแล้วอาลีดูทุกวันมีประโยชน์ไหมดีไหมครับ
เรีย อะไรไม่ว่าครับ
อาลีไม่ว่าอะไรค่ะไม่ว่าใครครับ
ไม่ว่าคนอื่น
ไม่ว่าคนอื่น แล้วพ่อว่าอาลีไหมไม่ได้ว่าใช่ไหม อาลีสบายใจไหมตอนเนี้ยโกรธไหม หรือว่าดีใจ
ใจ
ดีใจครับ
ไอ้ฟัง
แล้วพี่มีทำอะไรอะครับ
ไอ้สะไก่สะอึ
ทำอันนี้ครับ
ทำไมต้องทำทุกวันด้วย
เลย ไอ้สำลักสำลัก
ทำแบบโจทย์หรือว่าทำแบบไม่มีโจทย์
สำลักอยู่
ทำแบบ
มีโจทย์มีโจทย์ดีนะต้องเขียนโจทย์เข้าไปด้วยนะแสดงวิธีทำ
เป็นแบบนี้ครับ มีจุด
อ๋อทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ
โอ้ขยันนะเนี่ยทำไมต้องขยันด้วยอะครับ
จะเล่นเกมครับ
โอ้โหเพื่อจะได้เล่นเกมใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคเป็นความคิดที่ดีนะ ทำไมเกมมันดียังไงอะเกมมันเป็นยังไง
สนุกครับ
โอ้สนุก แล้วเกมนี้สำคัญกว่าเรื่องอื่นไหม
ไม่ครับ
อืมสำคัญเป็นรองเหรอเรื่องอะไรสำคัญที่สุดครับ
เรื่องดูแลพ่อแม่ครับ
จริงเหรออ๋อไม่ได้ถามเรื่องนั้นเลยนะเนี่ยกำลังพูดอ้าวแล้วเราจะดูแลผู้ในพ่อแม่ได้ยังไง
ฮะ
เล่นเกมแล้วดูแลพ่อแม่ได้ไหม
ไม่ได้อะ
ต้องทำยังไงถึงดูแลพ่อแม่ได้
เรียนหนังสือครับ
เรียนหนังสือครับโอเคครับขอให้มีความสุขกับการเรียนหนังสือนะครับ
ครับ
เรียนแปลว่าอะไร
บททำบ่อยๆอ่ะ
อ๋อนักเรียนนักแปลว่าบ่อยๆนะนัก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 บ่อยๆนักเรียนก็คือทำเรียนบ่อยๆเนาะ ก็จะเก่งเองแหละ
ครับ
โอเคครับ ปิโก้ <coughs> ทอปิโก้กล้วยลูกอมซื้อมาก็หวังว่าเด็กคงจะชอบเพราะว่าชื่อมันชื่อว่ากล้วยลูกอมแต่ไม่เลยครับ มันไม่ใช่ลูกอม มันมีเม็ดอยู่ข้างในเยอะมีเม็ดเพราะว่าเคยสุกแล้วนะต้นนี้นะ สิ่งหนึ่งที่ดีมันต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากเลย แต่ถ้าโดนลมเนี่ยมัน ภาคใต้ลมแรงนะมันอาจจะโค่นล้มได้ก็ได้ แต่ดูมันแข็งแรงมากอ่ะ มันทนลมต้านลมไม่หักไม่งอมันต้นลำมันใหญ่อ่ะ เอาไปทำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรเอาไปใส่ทำปุ๋ยหมักน่าจะดีนะ ลำต้นมันนะครับใบมันก็หนา แต่ตอนแรก สำคัญมันผิดคิดว่ามันเป็นลูกอมให้เด็ก หรือให้ลูกๆได้กินหน่อยแต่ไม่เลย มันมีเม็ดในเยอะมันคล้ายกล้วยป่า ทอปิโก้ กล้วยป่า อันนี้ดีฝ่าอันนี้ดีฝ่า โอกินาวา ญี่ปุ่น กินมาหลายรุ่นแล้ว รสชาติดี ข้อด้อยมีเรื่องเดียวสุกไวไปหน่อยกินไม่ค่อยทัน ไทเจียวจากไต้หวันไทเจียว5ไต้หวันเหมาะกับ ไทยทางภาคใต้นะประเทศไทยทางภาคใต้นี่ลมแรง ปลูกกล้วยไม่ต้องต้นสูงใหญ่เอาต้นเล็กๆแล้วก็ออกลูกได้เลย มันกันลมไง ลมพัดแล้วมันไม่ค่อยล้มเพราะต้นมันเล็กแล้วมันออกลูกได้ แล้วก็ไม่กินปุ๋ยไม่เปลืองพื้นที่ดูแลรักษาง่ายรสชาติดีไทเจียว5นะมันแต่มันสุกเขียว สุกเขียว รสชาติแบบหวานนำเลยแบบความหวานหวานเยอะมากอ่ะ กินไปแล้วหนึ่งรุ่น เดี๋ยวต้องทดลองอีกรุ่นหนึ่งต่อไปไทเจียว5แนะนำเลย พริก ปลูกเองดูแลรักษาดีๆก็ได้กินนานหน่อยนะ ถ้า ขยันที่จะ ทนุถนอมเขาอะ ใส่นู่นใส่นี่บ้างจะได้ กินได้ นานๆ จะได้ไม่ถูกโรคและแมลงเข้ารุมเร้านี่ออกเรื่อยๆนี่ลูกมันดอกมัน ส่วน ยังไงเม็ดพริกก็เป็นแบบนั้น กินวันหนึ่งก็ไม่กี่ลูกไม่กี่ผลหรอกนู่น นี่ กินไม่ทันก็ แก่เลยเหี่ยวเลย เดี๋ยวก็แห้งแล้วเนี่ยกลายเป็นพริกแห้งไปเลยนั่นกินไม่ทัน กินอยู่คนเดียวครับ อะโวคาโดมิกิส่วนตัวเป็นคนกินอะโวคาโดเกือบจะทุกวันเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นไขมันดี ไขมันมีโอเมก้าชนิดดีทำให้ลดคอเลสเตอรอลอะไรพวกนั้นตามวิทยาศาสตร์เชื่อเขาแต่เรา ชอบก็เลยปลูก มิกิ พันธุ์จากอินโดนีเซียได้เข้าใจว่ามันคงจะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเหมือนกับทางภาคใต้ก็เลยเอามาลองปลูกดู แต่ทางที่คนไทยเขาปลูกทางจังหวัดตากหรืออะไรเนี่ยได้กินแล้วนะ สังเกตดูมันโตดีจังเพราะว่ามันกินอาหารเหมือนคน สังเกตได้จากการออกลูกออกผล เบิ่มเลย กล้วยในท้องถิ่น กล้วยพื้นบ้านไอ้ตัวนี้เป็นขนุน เป็นกล้วยนะแต่เขาเรียกว่ากล้วยขนุน พอลาสุกแล้วกลิ่นจะเหมือน กับขนุนสุกก็เลยเรียกว่ากล้วยขนุน เนี่ย แบบนี้ต้องขุดออกมันหนาแน่นเกินใครอยากได้มาขุดเอาเองเลยนะครับ ให้ฟรี แต่ เวลาเราขุดแล้วส่งไปเนี่ยมันมีค่าจัดส่งค่าอะไรอันนั้นไม่สะดวกนะแต่อยากได้ให้ฟรีเลยกล้วยขนุน กล้วยกินอาหารเหมือนคน คนกินอะไรก็แบ่งให้กล้วยกินด้วยนะอย่างนั้นแหละ ปลูกกล้วยไว้ กินสุกแล้ว กินไม่หมด เหลือก็เอามา หมัก หมักไม่ใช่ดองหมักไม่เหมือนดอง หมักเป็นการถนอมอาหารโดยใช้จุลินทรีย์ที่ดีก็คือมีกล้วยมีหัวเชื้อจุลินทรีย์วุ้นสกูปบิดูใส่น้ำตาลเข้าไป แล้วก็ใช้เวลาเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีเพื่อปรับสมดุล จุลินทรีย์ในลำไส้ ช่วยการดูดซึมสารอาหาร ส่วนการดองเนี่ยมันจะเป็นการใช้วัตถุดิบ <coughs> เช่น กล้วยเช่นอะไรพวกนี้แหละไปผสมน้ำตาลเกลือน้ำส้มสายชูแล้วก็เอา หมักไม่กี่วัน ก็จะได้รสชาติตามที่ต้องการก็คือน้ำตาลเกลือก็ออก หวานออกเค็มใส่น้ำส้มเข้าไปก็นั่นคือการดองแต่การ <coughs> จุลินทรีย์จะน้อยกว่าก็มีจุลินทรีย์นั่นแหละแต่มันจะน้อยกว่าจุลินทรีย์ก็มาจากอาหารที่เราดองแหละแต่นี้คือการหมักนะครับหมักคือเราถนอมอาหารโดยเราใส่จุลินทรีย์เข้าไป มีวุ้นสกูปบี้มีจุลินทรีย์หัวเชื้อแล้วก็มีกล้วยใส่ปุ๊บ2 วันเปรี้ยวเลยแล้วก็แต่ทิ้งไว้อย่างเงี้ย2 ปีแล้วนะตัวนี้นะ กล้วยหมักครับกล้วยหมักกล้วยหมัก เป็นการถนอมอาหารนะ